วันหยุดที่แสนจะมีค่าของผมนะครับ นี่เช้านี้ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ ไปเข้าสวนนะครับ พร้อมกับคุณลุงเด่นนะครับ ลุงเด่นก็คือเป็นพี่ชายของแฟนผมเองเข้าสวนนะครับ
ทางไปครับ
บรรยากาศดีมากนะครับ เพื่อนๆอ่ะมาดูสองข้างทางเต็มไปด้วยสวนทุเรียนนะครับ นี่นั่งท้ายรถกระบะนะครับ ถือว่าโอ้โหชอบมากบรรยากาศดีมากนี่ เต็มไปด้วยสวนทุเรียนนะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวให้ดูว่าผ่านอะไรบ้าง อย่างแรกก่อนนะครับ นี่เจอสองข้างทางก็มีต้นปาล์มนะครับปลูกไว้กันแนวน้ำนะครับ ก็นี่น้ำไหลหลากนี่เรากำลังจะข้ามสะพานแล้วนะครับ นี่มาเจอคลองนะครับคลองน้ำใสมาก
นี่แหละครับคลองนี้นะครับผม
ดึงน้ำนะครับ จากคลองเนี่ยครับไปสู่ในสวนทุเรียนนะครับ มาถึงแล้วนะครับสวนทุเรียนเล็กๆของผมเองนะครับกับลุงเด่นนะครับ มาถึงแล้วนี่ต้องใช้คูโบต้าตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับในการดึงน้ำนะครับ นี่จากคลองคลองอยู่ด้านล่างนะครับ นี่หัวต่อน้ำนะครับ ดึงน้ำจากตรงนี้นี่เป็นหน้าที่ของลุงเด่นแล้วนะครับ ในการนะครับสตาร์ทเครื่องคูโบต้านี่ตอนนี้ทำอะไรอยู่นี่ครับ เอาหัวนะครับ หัวสูบน้ำนะครับอ่ะเอาไปสูบนะครับเอาไปวางไว้ในคลองก่อนนะครับเขาเรียกว่าคลองกันนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่วางเพื่อนๆ
ต่อไปจะมาสตาร์ทเครื่องยนต์คูโบต้ากันแล้วนะครับ เพื่อนๆนี่นี่ครับเพื่อนๆนี่นี่สวยมากนะครับ เพื่อนๆบรรยากาศชิลๆครับสบายๆเช้าๆนะครับ ถือว่านะครับเป็นการเปิดโลกทัศน์นะครับ แล้วก็เป็นการสูบออกซิเจนเต็มปอดนี่ครับลุงเด่นทำนะครับแต่ผมทำไม่เป็นนี่ครับนี่เปิดเครื่องก่อนนะครับ ตอนเช้าเปิดเครื่องเปิดวาล์วนะครับ แล้วก็ถังน้ำมันเราเตรียมมาเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆต่อไปจะเป็นการสตาร์ทเครื่องคูโบต้าตัวนี้นะครับ นี่ครับเต็มๆเน้นๆเลยครับเอาครั้งแรกสตาร์ทแล้วครับตึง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 เอาเลยครับครั้งแรกดูว่ามาลุ้นกันว่าติดไหมมาลุ้นกันว่าติดไหมตึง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 
อ้าว ปรากฏว่าไม่ติดนะครับ
อ่ะมาดูครั้งแรกไม่ติดแล้วต่อไปไปดูครั้งที่สองกันครับครั้งที่สองกันเอาเพื่อนๆมาลุ้นมาลุ้นด้วยกันว่าจะติดไหมนะครับเพราะว่านานๆเราจะได้สตาร์ทสักทีส่วนใหญ่จะให้คนอื่นสตาร์ทให้ติดแล้วครับติดแล้วครับนี่พอติดเสร็จแล้วนะครับก็ทีนี้เราจะลองเปิดทดสอบลองเปิดน้ำดูนะครับว่าน้ำขึ้นมาหรือยังนะครับก่อนที่จะไปรดสวนทุเรียนจริงๆก็รดสวนทุเรียนได้ครั้งละประมาณสักสองถึงสามแถวนะครับเพราะว่าด้วยความที่สวนทุเรียนนะครับอยู่บนที่สูงนะครับก็เลยพยายามเปิดน้ำทีละ สองสาม แถวเผื่อว่าแรงดันมันจะได้ไม่สูงมากเกินไปนะครับเพื่อนๆนี่นี่ครับเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็ไปเดินรดน้ำสวนทุเรียนกันแล้วนะครับก่อนหน้านี้เราวางสปริงโซ่กันนะครับนี่ไปเดินดูบรรยากาศกันเลยครับอ้าวนี่นี่นะครับนี่ครับรดน้ำสวนทุเรียนแล้วนะครับต้นนี้ยังไม่ได้แต่งกิ่งเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันอยู่บนที่ภูสูงนะครับนะครับนี่รดน้ำกำลังสบายๆเลยตอนนี้นะครับก็ถือว่าเช้าๆอย่างเงี้ยบรรยากาศดีมากนะครับเป็นการเปิด บรรยากาศให้กับตัวเองนะครับเพื่อนๆนี่ครับนี่ท่อนะครับสำหรับทางเดินขึ้นไปนะครับบนที่สูงนู่นนู่นนู่นที่สูงนะครับเพื่อนๆสูงมากขอบอกเลยจริงๆท่อเนี้ยนะครับคือถ้าไม่ ทนไม่หนาจริงๆเนี่ยเอาไม่อยู่นะเพราะว่า สูงมากต้นทุเรียนอยู่บนที่สูงมากนะครับข้างบนเนี่ยครับต้องขับ นะครับรถที่มีแรงดันสูงๆขึ้นไปนะครับรถธรรมดาขับขึ้นไม่ได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับก็เลยพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศกันแล้วกันว่าวันหยุด สองสาม วันที่ผ่านมาเราไปเที่ยวไหนกันบ้างนี่ครับนี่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  นี่ครับก็ดูว่า เป็นยังไงบ้างสปริงเกิลทำงานดีไหมหลุดไหมอย่างเงี้ยครับก็มาเช็คตอนเช้าๆ ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเพื่อนๆพาเพื่อน